ก็สวัสดีกันอีก เช่นเคยนะครับ ผมกับอยู่กับผมนะเบนซ์ BBG นะ มาวันนี้คุณผู้ชมได้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Agar.io หรือว่าคนไทยชอบเรียกมันว่า Agar.io นะ มาเดี๋ยวมาแนะนำของกันก่อนเลย เห็นใน ซ้ายสุดบนสุดไหมฮะ นั่นแหละ มันคือ เทียบเหรียญอะเขียวๆอะเนี่ย แล้วส่วนเห็นไหมครับรูปแมงมุมอะ นั่นคือ skin ฮะอันนี้เป็น skin ฟรี ส่วนนี้เป็น skin ไว้ซื้อของ นะมา ส่วนไอเห็นไหมฮะไอ รูปตัว M อ่ะแล้วก็ไอ อะไรวะรูปดาวอ่ะ มันเป็น booster ไม่ใช่ทำอะไรไม่รู้นะไม่เคยใช้นะ มาลองเล่นกันเลยเอาชื่อนี้แหละ BBG Master เนี่ย มา โอ้โหเน็ต โหเน็ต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 กลับมาแล้วเน็ตกลับมาแล้ว เป็นนะเป็นนะ เป็นนะไปไหนนะโอ้โหตอนนี้เซลล์มันเยอะอยู่นะ ตัวนี้ไงตัวฟรี งำเฮ้ยแมงวันว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ตัวใหญ่ปุ๊บเดี๋ยวเรา เฮ้ย โห ยี่อะไรอ่ะ ก็ขออภัยนะคืออันนี้ถ่ายตอนคืนนะเน็ตก็เลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ตอนเช้ามันไม่มีเวลานะ ไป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  มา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  มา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 อินโดอินโดแมลงวันแมงมุม แม่ แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะ เห็นในตัว ด้านขวา ล่างสุดไหมฮะ เนี่ย ที่มันเป็นรูปเป้ายิงแล้วก็ อีกบนนึงอ่ะ นั่นแหละมันเป็นตัวยิงนะฮะ เดี๋ยวดูนะ อันนี้คือตัวบนนี่คือตัวยิงส่วนใน ไอ้ลูกเป้าเนี่ยมันเป็นตัวแบ่งอาหารให้กันสำหรับเล่นทีมนะ ใครที่ถนัดเล่นทีมนะ หรือว่าใครเล่นทีมไม่เป็นนะเนี่ยขนาดผมเนี่ยไม่ชอบเล่นทีมนะเพราะว่ามัน ชอบหักหลังอะทรยศอะ มันเคยเจออยู่อย่างหนึ่งนะตอนนั้นเล่นทีมไปได้สวยเลยปุ๊บ พอถึงขั้นวิกฤตอะ ตอนนี้กูวิกฤตอยู่แล้วเนี่ย วิกฤตอยู่แล้วตอนนั้นอะถึงเราถึงไหนวะถึงขั้นวิกฤตใช่ไหมเพื่อนมันไม่ยอมช่วยอะ มันช่วยสมน้ำหน้า เพราะว่าอะไรไหม มันแบ่งตัว ที่จริงมันจะแบ่งให้เราอะมันกินเราหมดทั้งตัวเลย ไม่รู้นะเพื่อความสะใจหรือไม่ตั้งใจกันแน่ ตอนนี้ขอกินก่อนแล้วกัน งำ What the fuck you What the fuck โอ้โห ตามไม่ถึงจริงเพราะจอมันเล็กนะ อย่าไปถือสาเลยนะ โทรศัพท์เครื่องละ 4,590 Eagle X ด้วยนะ รุ่นนี้ไม่ธรรมดาด้วย ไอตัวนี้อีกแล้ว ตัวนี้อีกแล้ว เกลียดมากเลยเนี่ย ไอตัว อะไรวะเนี่ย ไซตามะเหรอ ญี่ปุ่นเหรอ ไซตามะ หมู่บ้านไซตามะหรือเมืองวะ โอ้โห ทำไมเน็ตมันเป็นอย่างนี้ ทำไมเน็ต โอ้โห เพราะเน็ตเลยเนี่ยเห็นไหม เฮ้ย แบ่งภาพเนี่ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ขอ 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 แบ่งมั่งไปเลย ไม่มีอะไรทำแล้ว แบ่งเล่นเลย เนื่องจากว่าช่วงนี้เล่นมาเหนื่อยๆ อยากระบายความเครียดหน่อย มันเครียดอ่ะ ต้องกระดกลิ้น <laughs> ที่จริงเครียดนั่นเป็นลอลิงไม่ใช่เหรอวะ แล้วกูกระดกลิ้นทำไมวะเนี่ย รวมแล้ว รวมแล้วเราก็ทำไง หนีดิ โอ้โห อยู่ไม่ได้แล้วตรงเนี้ย ไม่ What the fuck โอ้ย โอ้ย ทำไมนะ เรามาเล่นอีกสักตาหนึ่งดีกว่า เพราะว่าเพิ่งเล่นนะ ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะ มา แต่ว่ามีคนแนะนำมานะ เพราะเคยเห็นเพื่อนเล่นอยู่ มีเพื่อนอยู่สอนอยู่นะ เอ้ย ตรงเนี้ยมันกดอย่างนี้นะ เฮ้ย ตรงนี้ต้องกดอย่างนี้นะ โอเคนะ ผู้ชมสังเกตไหม ผมชอบกดแบบรัวๆนะ ไม่ชอบเอาลากนั่นน่ะ What the fuck มองไม่เห็น นิ้วบัง นิ้วบังนะ ต้อง กราบขอโทษนะฮะ เนื่องจากว่าเล่นกากเกินนะ เกรียนด้วยนะ นิ้วไม่ไปแล้วทีนี้ เมื่อกี้เน็ตค้างนะ เมื่อกี้นะ ขอกินหน่อย สมน้ำหน้าคุณ นี่ สวัสดีไทยแลนด์ เราเหมือนกัน เราและนาย เราและนาย เราเหมือนกันนะ เราสัญชาติเดียวกัน เราอยากกินกันเลยนะ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่วะเนี่ย อันดับที่ 38 แล้วนะ ปิดบอร์ด อ๋อ นี่ไง ปิด ปึ๊บ โอ้โห มันเข้ามาได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย What the fuck มาดิ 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 นี่ เข้าหลุมล่างแล้ว มาดิ มาดิ ค้างคาว มาดิ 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 มา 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 ไม่มาด้วยนะ ช่วงนี้เหงาๆนะ ไม่มีคุณปาร์ค ไม่มีคุณเฟียส แล้วก็ไม่มีคุณบอสด้วยนะ รู้สึกเหงาๆไงไม่รู้ ผู้ชมอย่าสนใจนะ มีเสียงแทรกซ้อนเข้ามานะ เพราะว่าผมถ่ายแถวบ้านนะ อาจจะมีเสียงรบกวนสักเล็กน้อยนะ เสียงมอไซค์มั่ง เสียงเฮฮา What the fuck you เฮ้ย นี่อะไรวะเนี่ย สาวใช้ โอ้โห นี่อะไรอะ สาวใช้สายซี่เหรอ ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าแล้วกัน วามบอกไว้ก่อนเลย คลิปหน้าเราจะมาแก้แค้น ไอ้พวกที่มันชอบกินเรา เราจะมาแก้แค้น จำคำพูดผมไว้ เราจะมาแก้แค้นใน part ต่อไป สำหรับวันนี้ นอนแป๊บ See you again. Goodbye. แล้วก็อย่าลืม Subscribe หรือถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าชอบมากๆกดแชร์ หรือว่าอยากให้ความคิดเห็นต่างๆก็คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปเดี๋ยวผมจะไปอ่านนะ โอเค บ๊ายบาย แล้วก็ Good night ไปฮะ